องค์การบริหารส่วนตำบลศรีสองรักก็มีหอกระจายข่าว แล้วก็
ก็ หลังจากนั้นมานะครับก็ อำเภอข้างในก็เกิดรวมทั้งหมดนะครับ ออกไปเดินตามบ้านนะครับ เดินในหมู่บ้าน ถึงจะครบในได้จำนวน
ไม่มีเจ้าของ เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องเฉพาะของท่าลี่หรอกครับ มันเป็นทั้งประเทศ เพราะพอเวลาไม่มีเจ้าของเนี่ยเราเห็นเราก็ปล่อยผ่าน เรา
พอสำรวจมาเยอะๆงบประมาณไม่ชัดเจนนะครับ สำรวจมาเยอะงบประมาณมีแค่ 30,000 ทำยังไงครับ ก็ต้องมาปรับเปลี่ยนกันใหม่นะครับอันนี้ความชัดเจนนะครับผมนำเสนอนะครับ
แล้วตัวนี้ก็ดื้อไม่ได้ฉีดคือไม่ได้ฉีดวัคซีนมาด้วยกันนั่นแหละครับแต่
ไม่ได้รับวัคซีน สรุปคือไม่ได้รับวัคซีน
ไม่ได้ทำวัคซีนมาด้วยกันนะครับ
ทั้ง 5 ตัวอยู่ในบ้านเดียวกันหรือว่าต่างบ้านครับจุดเดียวกันไหมครับ
จุดเดียวกันครับ
จุดเดียวกัน 5 ตัวอำเภอท่าลี่ถ้าเราเรียงลำดับระยะเวลาจากนี้สิ่งที่ต้องรีบทำ1
ครับ
2 3 4 5 priority นะครับก็คือพื้นที่ต้องรีบบล็อกในการทำวัคซีนสุนัขที่มีเจ้าของที่จับได้ไม่ว่าจะเป็นหมามีเจ้าของหรือหมาชุมชนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
ยังขาดอยู่เนี่ยเราก็ จะยากเพราะว่าหน่วยงานราชการก็จะแบบ ไปแบบเหมือนเอาอะไรไปให้เขาแต่เขาไม่อยากรับ อันนี้อันที่สองก็คือถ้า
ที่จำเป็นที่ต้องไปปฏิบัติ หน้างานนะคะก็จะได้รับแต่ว่าถึงอย่างไรถ้าเขาเป็นคนเสี่ยงอะค่ะ ถึงจะได้รับแล้วอะหลังจากที่ ได้รับโดนกัดหรือโดนข่วนโดนเลียที่มีบาดแผลอะไรเงี้ยค่ะก็จะต้อง
นะครับว่าเรื่องนี้พอเวลาสมมติว่ามันเกิดเหตุที่อำเภอเมือง สมมติว่า ไม่เอาสีสองรักอ่ะเดี๋ยวสีสองรักจะกลัว สมมติว่ามันเกิดที่อำเภอเมือง แล้วเป็นอย่างท่าลี่เนี่ย ต้องละเอียดพอเวลามันเกิดปัญหา ใช่ไหมครับ มันต้องลงเป็นเนื้อในลึก เหมือนไปทำการรบเหรอครับพี่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธี
วันนี้คณะกรรมการติดตามผลการดำเนินงานการควบคุม โรคพิษสุนัขบ้าของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับได้มาพร้อมคณะกรรมการและก็จากทีมงานหลายภาคส่วนนะครับมารับฟังปัญหาและก็ มาได้รับรู้ว่าในพื้นที่สถานการณ์บางส่วนของจังหวัดเลยก็ยังมีพื้นที่ความรุนแรง แต่ยังไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับในกระบวนการการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 2-3 แห่งเนี่ยก็ได้แนะนำขั้นตอนวิธีการกระบวนการ 2-3 เรื่องในเรื่องการใช้จ่ายงบประมาณ ในการจัดหาวัคซีนนะครับในการ ควบคุมโรคแล้วก็ในการ คัดกรอง สุนัขและแมวที่ในอยู่2ส่วนก็คือส่วนที่เป็นสุนัข มีเจ้าของมีผู้เลี้ยงแล้วก็มีสถานที่ที่อยู่ ที่ชัดเจนนะครับกับส่วนที่2ก็คือ สุนัขและแมวที่ไม่มีเจ้าของหรืออยู่ในที่จรจัดหรือที่สาธารณะในส่วนกระบวนการก็ยังมีบางพื้นที่ที่ ยังไม่สามารถควบคุมได้อย่าง 100% นะครับ ก็ทางได้แนะนำทางจังหวัดไปว่าในกระบวนการเรื่องนี้ ทางจังหวัดเองก็ได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมาในระดับอำเภอนะครับโดยมีท่านนายอำเภอเนี่ยร่วมกับกรมปศุสัตว์กับกรมส่งเสริมความปกครองท้องถิ่นที่เป็นฝ่ายเลขาในการทำงานในการควบคุม